สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ วันศุกร์แล้วนะคะ ชั่วโมงวิชาภาษาไทยคือศุกร์ที่2กรกฎาคม นะคะวันนี้ครูจะมี ให้นักเรียนยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือการเขียนเรื่องนะแต่วันนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนเล่าเหตุการณ์จากรูปภาพ ให้นักเรียนศึกษา ใบงานที่ครูจะให้ ว่าเป็นรูปอะไร นะคะแล้วนักเรียนก็ดู ว่าในใบงานเนี้ยอาชีพเนี้ย คืออาชีพอะไร แต่ครูใบ้ให้ก็ได้มันเป็นอาชีพที่ในจังหวัดสมุทรสงคราม นะคะ แล้วก็ดูที่ว่าใครกำลังทำอะไร นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ให้ตั้งชื่อเรื่อง พร้อมทั้งเขียนเล่าเรื่องจากภาพ นักเรียนก็เล่าไปว่าดูซิว่าภาพเนี้ยใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร อาชีพนี้อะไรนักเรียนรู้จักไหมถ้านักเรียนรู้แล้ว ว่าเป็นอาชีพอะไรใครที่บ้านใครได้ทำบ้าง นักเรียนก็บรรยายมาได้นะคะคือการเขียนเล่าเรื่องจากภาพ นะคะเมื่อนักเรียนทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เขียนลงในสมุดภาษาไทยนะคะถ้าใครวาดภาพได้ก็วาดภาพประกอบมาด้วย แต่ถ้าใครวาดไม่ได้ คุณครูไม่ว่าอะไรนะคะให้นักเรียนเขียนเรื่องมาได้เลยค่ะ นะคะลงในสมุดอันนี้ก็คือภาระงานในวันศุกร์ที่2กรกฎาคมค่ะ